โตละ 8,500 ครับนี่ งัวแม่สาวน้อยส้นเข้าเลยครับ 8,500 นี่ก็ 8,500 เด้อครับเด้อ นี่ 8,500 8,500
นะครับ
8,500 8,500 ครับ ตัวดำๆ ก็ 8,500 บ่
แม่น
ตัวดำๆ ก็ 8,500 นะครับ
สามตัว
8,500 สามตัว
12,000 นี่
อันนี้หมื่น อันนี้ 12,000 หรือหมื่นเดียวนี่
อันนี้ 12,000 ครับ
12,000
มีสี่ตัว
มีสี่ตัว อันนี้ก็ 12,000
ครับ สอง สาม สี่
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
12,000 ครับ
บ่ 8,500 ติ
บ่ครับ บ่
อันนี้ 12,000 นี่ถ้า 8,500 เนาะ
8,500 อีดำ
8,500 ครับผม นี่ 8,500 สาวน้อย 8,500
เอา แต่ลูกมันเชื่อดี
ๆ ฝากเบอร์พี่น้องซะพอป่ะนี่
086
086
8555
8555
328
328 ครับผม ใจอีพอ
ครับ พ่อเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไป เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาไปเบิ่งงัวงามๆ นะครับผม สวัสดีอ้าย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจักโตครับมื้อนี้
แม่ลูกนี่แหละครับ
เอ้า แม่ลูกที่เป็นบ่
ครับผม
ป๊าด อ่อนซ้อนนี่บัดนี้แม่ลูก ลูกแม่หรือลูกผู้ครับนี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่
แดงครับ
ลูกกับแม่ ลูกพริกแดง
เออ ลูกผู้ครับ
โอ้ ลูกผู้
ครับผม ครับผม
ลูกผู้ ลูกพริกแดงเนาะ
ครับผม
เออ วันนี้งัวตัวนี้แม่ติครับนี่
ครับ ตัวแม่ครับ
แม่มันบ่
ครับ ทับแล้วครับ
ทับแล้ว
ยังก็กอดกอดนี่แหละครับ
ทับ
ท่านได้ผ่านรอบครับ
โอ้ ทับแล้วว่าท่านผ่านรอบ
ครับผม
นี่ครับ งัวตัวนี้ถือว่าดีครับ ลูกยังน้อยอยู่เนาะ แต่ว่าทับแล้วเนาะ ทับแล้วงัวตัวนี้ กกหางใหญ่ แข้งขาดี ลงมาเรื่อยๆ ถือว่าดี ค่อนข้างดี ใส่ได้ครับ งัวตัวนี้เนาะ วันนี้แม่ลูกคู่นี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
อยากได้ 39,000 แล้วครับ
39,000 เนาะ นี่ลูกนะครับเด้อ ลูกพริกแดง แล้วก็ตัวนี้แม่ เปิดไป 39,000
ครับผม
ต่อรองกันได้
ครับผม
ง่าย เจ้าอยู่ทางไหน เจ้าคือเว้าดีแท้
ผมเหมือนอยู่ทางจังหารครับ
ทางจังหาร บ้านนี้หยังครับ
บ้านพะยอมครับ
บ้านพะยอม
ครับ ดินดำ
ดินดำน้ำชุ่มหมดเลยเนาะ
ครับผม
เปิดไป 39,000 แม่ลูกคู่นี่
ครับผม
แข้งขาดี เอาเนี่ยอ้าย ถ้าแต่พี่น้องซื้อนี่ สั่งโทรศัพท์สั่งนี่ พี่น้องส่งฟรีได้กี่กิโลครับผม
ส่งฟรี 100 กิโลครับ
100 กิโลเกินนี่ยังค่อยเว้ากันเนาะ
ครับผม
เอาจังซี่ถ้าฝากเบอร์ซะให้ผม
085 ครับ
085
886
886
1173 ครับ
1173 จากห้อยหยังครับผม
ห้อยนุ้ยครับ ห้อยนุ้ยครับ
บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะเนาะ
ครับผม
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผม นี่ครับพี่น้องทนจิตทนใจ โทรมานะครับ เพิ่นเปิดไป 39,000 นะครับ แม่ลูกคู่นี้ครับผม แม่ลูกคู่นี้ดีครับผม มาครับพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ งัว หาตัวงามไปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับผม เนี่ยอ้ายสวัสดีครับผมอ้ายสวัสดีครับ อ้ายเปิดเท่าไหร่อ้าย
ตัวละ30,000กว่าครับ
ตัวละ30,000กว่าครับพี่น้องแข้งขาดี สูงงามครับแม่ทั้งสองนะครับเนาะ แม่ทั้งสองเพิ่นเปิดไป30,000 30,000กว่า พี่น้องสนจิตสนใจ โทรศัพท์มาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์เพิ่นให้เนาะครับผมเบิ่งว่าตัวนี้งามทั้งสองตัวนะครับแยกลูกไปแล้วบ่ครับ
แม่นครับ
แยกลูกไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตัวละ30,000กว่าโทรศัพท์มาต่อรองเพิ่นเอาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์เพิ่นให้เนาะครับนี่ งามครับง่วงงามคูน้อยเนาะ ไอ้ฝากเบอร์ให้พี่น้องยี่ข้าได้
087
087
865
865
7436ครับ
7436จากห้อยหยังครับผม
ตูมตามครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่น้องสนจิตสนใจได้ยินเบอร์โทรศัพท์จากบ่าวสุริยะ channel เลยพี่น้องก็โทรทักมากันโทรศัพท์ว่าท่านเนาะ ครับผมไปครับพี่น้องไปเบิ่งว่าตัวต่อไปครับ ยังไงสวัสดีพ่อเท่าใดครับเปิดไปเท่าใดนี่
โอ้ยเปิดไว้30,000
30,000เท่าใดเนาะ
32,000
32,000นี่ แข้งขาดีแยกลูกไปแล้วติครับ
แยกไปแล้วครับ
แยกไปเรียบร้อยนี่ง่วง โอ้ขายเนื้อเนาะ32,000นี่ครับ ต่อรองกันน้อยเนาะ ต่อรองกันได้ บ่ท่านได้ขายตัวเนาะ อ่ะ ไอ้ฝากเบอร์พี่น้องซะเจ้พี่น้องจะโทรมาหาเจ้าให้เจ้าอยากได้ตัวอื่น เบอร์ยังไง
095
095
840
840
6536
6536จะง่ายทั้งในนอ จตุบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับผมสวัสดีครับจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องสนจิตสนใจโทรทางมากครับผมหัวดำใหญ่ เพิ่นมาผูกไว้นี่ครับเลาะมาเบิ่งครับผม สนามงัวคนก็หลายครับว่ามันธรรมดาครับคนหลาย คนซื้อคนขายก็หลายครับว่ามันธรรมดาครับ ไปเดี๋ยวเลาะมาทางนี้ครับ